แล้วก็ฝากอัลบั้มนี้ยังไม่พอเราอยากจะให้ฝากในแบบฉบับของลิเก
อ๋อ
เพราะว่าได้ข่าวว่าคุณอ๊อฟเนี่ยนะเป็นคนร้องลิเกได้เพราะมาก
เป็น ใช
ครับก็
่
แม่ยกนี่เยอะจริงๆ
อ่ะเฮ้เฮ้เลยเขามาลิเกออกแขก
ไม่ใช่นั่นออกแขก
Aof Supanat กระรอกน้อย ขอเสียงหน่อย ครับพี่น้อง ขออ้อนคุณ ด้วยคำร้อง
ตึงตึงโป๊ะ
ผู้ชมที่มอง คอยลุ้น
อ้าวยัง
ขอฝากอัลบั้มเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า
ตึงตึงดะ
แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณ
เต้เต้เต้
เต็งเต็งเต็ง
เต้เต้
อ่ะเมื่อ